มาค่ะทุกคน วันนี้แอนมีคาเฟ่ใหม่มาอวดนะคะ เพิ่งเปิดเลยใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ คาเฟ่บัวเทเรสค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศของเขานะคะ บรรยากาศกลางทุ่งค่ะ
มีชั้นบนด้วยนะคะ นี่คือชั้นบน ชั้นบนนี่น่านั่งมากเลย ลมดีมากเลยค่ะ ชั้นบน
เรามาดูมุมข้างล่างกันบ้างนะคะ ส่วนข้างหน้าที่เห็นนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ เป็นทำจากฝาไม้ไผ่ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารของเขามีสองชั้นนะ นั่งมากมุมกาแฟนะคะ เดี๋ยวปลายคลิปเราจะมาถ่ายมุมกาแฟเต็มๆให้ดูกันนะคะ
ชื่อคาเฟ่อะไรนะเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะแต่ว่ารู้อย่างเดียวว่าบัวแต่ที่เหลือภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษตัวใหญ่อ่านไม่ออกค่ะ อ่านอ่านได้ตัวเล็กค่ะต้องแปลก่อนแปลตัวเล็ก อยู่ใกล้บ้านอยู่ที่พารานะคะ ตัดไปทางอื่นบ้างก็ได้นะ
ค่ะ เราก็ตัดไปที่มุมกาแฟนะคะ เหมือนที่ต้นคลิปเราบอกว่าเรายังถ่ายให้เห็นไม่เต็มๆนี่ค่ะ ก็คือมุมกาแฟ มุมกาแฟเขาก็จะมีบันไดวนเดินขึ้นไปถ่ายรูปชั้นบนนะคะ ชั้นบนนี้ถ่ายรูปออกมาสวยมากเลยค่ะ เพราะว่าเราจะเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ทุกทุกมุมของร้านของเขาเลยค่ะ เป็นร้านหนึ่งที่อยากแนะนำเลยนะคะ เพราะว่ามาที่นี่ครบจบใน ชุดเดียวค่ะ มีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็บาร์ให้นั่งด้วยนะคะ มีแถมยังมีมุมสวยๆถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ
เธอจะมายืนเลงอะไรกับฉันนี่ฉันใช้ให้เธออะถ่ายถ่ายคาเฟ่ ฉันให้เธอถ่ายคาเฟ่